แล้วก็บรรยากาศเมื่อวานนี้ที่เห็นคุณเอกนิติอยู่ข้างหลังตอนให้สัมภาษณ์เนี่ย
ค่ะ อา
ก็มีทั้งคุณศรีศักดิ์คุณเอกนิติคุณสุปจีแล้วมีบางช่วง ได้มีการขอบคุณ ลุกขึ้นทีละท่านเลยนะนี่
ค่ะ
ท่านปิยศักดิ์วงเกตแก้วครับ ด้วยนะครับ และแม่ทัพเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทยอีกท่านหนึ่งครับท่านดร.เอกนิตินิติทัณฑ์ประภาสครับ และเราก็มีพี่น้องชาวมุสลิมที่เข้ามาเป็นสสนะครับ
ตอนที่แนะนำแล้วก็ขอบคุณนะ
อืมแนะนำ ค่ะ
ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญเลยที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยได้คะแนนเสียงถล่มทลาย
อืม
อย่างที่เราให้ดูไปว่ามันเพิ่มขึ้นมาขนาดไหน
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สสเขตได้เยอะมาก ก็เพราะบ้านใหญ่มีการบริหารจัดการอย่างที่เขตหนึ่ง
ไม่ตัดคะแนนกันเอง
ชลบุรีไม่ตัดคะแนนกันกลุ่มคุณสนธยา
ค่ะ อา
คุณสุชาติ
ค่ะ
คะแนนเลย top up ไง จนกระทั่งบางพรรคตาลีตาเหลือกเฮ้ยไงโกงหรือเปล่าเนี่ย
40,000
ไม่รู้เลยเหรอว่าเขาทำยังไง ไปดูคะแนนเก่าเอาสองกลุ่มนั้นบวกกันมันก็เป็นปัจจุบัน
ค่ะ
ไม่มีอะไรแปลกใจเลย
อืม
นะแล้วเมื่อวานนี้คุณสุชาติก็มาด้วยเมื่อวานนี้
ค่ะ
นะส่วนคุณสุภจีคุณเอกนิติคุณศรีศักดิ์ ก็แน่นอนจะดูแลกระทรวงสำคัญเรื่องเศรษฐกิจนะซึ่งถ้าย้อนกลับไปก่อนเลือกตั้ง
ค่ะ
คุณสุภจีนะคุณศรีศักดิ์คุณเอกนิตินี่ ขึ้นเวทีปราศัย
ค่ะ
นะ ทำในสิ่งที่ยังไม่เคยทำมาก่อน
อืม
แล้วก็เวทีสุดท้ายบรรยากาศ
ค่ะ
นะนี่ตอนที่ดมยาดมนะเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ก่อนขึ้นเวที
ค่ะ
เนี่ยไปที่ไหนไปปราศัยไปดีเบตโอ้โหกระแส
อืม
คือเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่ามีกระแส
อา ได้รับการต้อนรับตอบรับ
มันเป็นคลื่นก่อรูปขึ้นมาแล้ว
อืม
คะแนนเลยถล่มทลาย
ค่ะ
นะ เนี่ยคุณสุภจีเวลาไปไหนได้ทั้งพระ
อ <laughs>
ได้ทั้งของกินได้ทั้งอะไรต่อมีอะไร
ค่ะ
แล้วเสียงตอบรับทั้งในโซเชียลไหนไหนต่อไหนเนี่ยวันสุดท้ายไง
ค่ะ
ท่านกำหนดได้ว่าประเทศจะไปยังไง
อืม
จะให้แต้มทำงานต่อ
ค่ะ
เพื่อทำแก้ปัญหากับบ้านเมือง
อืม
ดร.เอกนิติก็บอก เนี่ย ให้คนที่ ทำงานมีประสบการณ์มาทำงานมืออาชีพ
อืมสานงานต่อ
นะ เนี่ยบรรยากาศเสียงตอบรับฮะเวลาไปเวทีไหน แล้วถ้าดู เบื้องหลังเวที ก่อนขึ้นปราศัยนะสามทหารเสือ
ค่ะ อ๋อ
นี่
ค่ะ
เห็นไหม
อืมน่ารัก
สามท่านเนี้ยแล้ววันที่แถลงข่าวหลังเห็นผลเลือกตั้ง
ค่ะ
อย่างไม่เป็นทางการเนี่ย ใช่ไหม
อืม
แล้วคุณเอกนิติที่เป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจของพรรคภูมิใจไทย ปัจจุบันนี้มี FC นะไม่ธรรมดานะ
ไม่ธรรมดา
มี FC ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วมีไปถามเนี่ยมี TikTok คนติดตามคนดูเยอะด้วยทุกวันนี้
ค่ะ
นี่ดร.เอกนิติ
ค่ะ
เนี่ยแล้วเรื่องนโยบายที่จะทำทีนี้
ตอนนี้พูด
ท่านชี้แจงเอาไว้ที่แจ้งกับกกต.นะ
การเมืองเอ็มเห็นอยู่แล้วที่กกต.
เรื่องงบ
ออกมา
นั่นคือสิ่งที่จะใช้งบประมาณแผ่นดินก็แจ้งหมด
เออ
แต่บางโครงการมันไม่ได้ใช้งบประมาณแผ่นดินก็ไม่ได้แจ้ง
อ๋อ
มันอยู่ที่การเจรจากับเอกชนว่าจะดึงมา
ดูพรรคภูมิใจ
ค่ะ
อย่างล่าสุด
ไทย 140,000
วันสองวันเนี่ยจะมีการประชุม
อา
EEC เรื่องการดึงดิสนีย์มา
ดิสนีย์ อา
แล้วไอ้ดิสนีย์เนี่ยมันไม่ใช่งบหลวง
ค่ะ
จะเป็นเอกชนลงทุน 100% แต่รัฐอำนวยความสะดวก
อืม
เขาเอาจริงนะเรื่องนี้
อืม
แต่จะได้หรือไม่ได้
ค่ะ
จะมีเอกชนเอาเงินไปซื้อลิขสิทธิ์แล้วมาบริหารจัดการมันอยู่ที่ความน่าสนใจ
อืม
ประเทศได้อะไรประเทศก็ได้การจ้างงานได้นักท่องเที่ยวได้จุดขายนักท่องเที่ยวมา
ค่ะ
จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ดิสนีย์แลนด์ใน EEC
Man Made Destination
ส่วนที่แจ้งไว้กับกกต.นโยบายต่างๆนะเดี๋ยวเราฟังเพิ่มเติมจากดร.เอกนิติ
เสียงโดยตอนนี้พูดตรงๆเลยการเมืองเอ็มเห็นอยู่แล้วที่กกต.ออกมาทุกพรรค ฟรีฟรีฟรีเพิ่มเงินเบี้ยเพิ่มนู่นเพิ่มนี่แต่ละคนจ่ายเป็น800,000 900,000 ล้านเป็น2 ล้านล้าน
ครับ
ดูพรรคภูมิใจไทยดิ
อืม
148,000 ล้านพี่ก็บอกท่านนายกครับ บอกทุกท่านว่า ฐานะการคลังพี่เห็นอยู่มันทำไม่ได้ที่บอกไปเนี่ย พูดไปเนี่ยถ้าเราเขียนผมเขียนได้ครับจะให้ฟรีจะให้นู่นไอ้นี่ แต่หนึ่งคือ มันเข้ามาจริงๆเราทำไม่ได้แล้วนโยบายพรรคเราภูมิใจไทยบอกว่าพูดแล้วทำ plus
ครับ
ถ้าเราเขียนไปแล้วเราทำไม่ได้ อย่าทำดีกว่า
อืม
เขาก็เชื่อพี่
ครับ
พรรคภูมิใจไทยถึงใช้เงินน้อยที่สุด
ครับ
อันนี้ครับก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์ว่าก็เชื่อพี่พรรคอื่นบอกว่าโอ้จะแจกนู่นแจกนี้พรรคภูมิใจไทยวันนี้หาเสียงโดยการบอกว่าเราจะใช้จ่ายอย่างมีวินัย
อืม อืม
เอ็มคิดว่าการเมืองปกติทำหรอ
เห็นไหม
อืม
แล้วคนนี้ก็จะเป็นรัฐมนตรีคลังเป็นรองนายก ถ้าทุกอย่างผ่านไปได้ นโยบายหลักๆซึ่งแน่นอนจะต้องมาเป็นนโยบายรัฐบาล
ค่ะ
คนละครึ่ง plus
ค่ะ
นะบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม
นะจะมีการอัพเวลด้วย
ค่ะ
เศรษฐกิจ GDP 3% plus ผ่าน 10 plus นโยบายเศรษฐกิจต่างๆค่าไฟต่ำกว่า 3 บาทต่อหน่วยถ้าใช้ไม่เกิน200
อ๋อ ค่าไฟ
หน่วย
ค่ะ กองทุนภัยพิบัติ
กองทุนภัยพิบัติ
ขั้นต่ำครัวเรือนละ 100,000 บาท รองรับน้ำท่วมภัยแล้งไฟป่า เรื่องความมั่นคงก็สร้างกำแพงชายแดน อันนี้ทำแน่ค่ะ แล้วก็ทหารอาสา 100,000 อัตรานะ เงินเดือนเนี่ย 12,000 บาท 4 ปี พยาบาลอาสา 100,000 อัตราค่ะ เงินเดือน 15,000 บาท 4 ปี แล้วก็ barter trading เช่นซื้อเครื่องบินจ่ายด้วยสินค้าเกษตรผลผลิตไม่ตกค้าง อันนี้ก็จากกระทรวงพาณิชย์นะคุณสุภจีเคยพูดไว้ แล้วก็เรียนฟรีต้องมีจริงค่ะ แพลตฟอร์มเรียนออนไลน์ฟรี Skill Bridge แล้วก็ธนาคารหน่วยกิตค่ะ
นี่คือบางส่วนนะ
ค่ะ
เมื่อเป็นรัฐบาลก็จะได้เริ่มทำงานสิ่งเหล่านี้ไม่ฉะนั้นภาวะที่มีอำนาจไม่เต็มทำได้แต่เรื่องนโยบายเดิมที่ครม.อนุมัติแล้วมันก็จะติดอยู่ตรงนี้
ค่ะ
แล้วก็เรื่องยกเลิก MOU 44 อันเนี้ยเป็นอีกอย่างหนึ่งซึ่งขยับแล้ว
ค่ะ
ก็คือสั่งให้หน่วยงานต่างๆไปจัดการเตรียมแล้ววันนี้ไปกระทรวงการต่างประเทศ คงจำได้ที่คุณทักษิณเคยพูดไอ้เขตทับซ้อนในอ่าวไทย
ค่ะ
ถ้าทรัพยากรอยู่ก็แบ่งกัน 50-50 จำได้ไหมคุณแพทองธารก็บอก ฉันไม่ถอยเธอก็ไม่ถอย
เออ
ก็ต้องแบ่งกันพูดเหมือนคุณพ่อ
แบ่งผลประโยชน์กัน
นะแต่อนุทินมาเปี้ยง ปกป้องผลประโยชน์ทรัพยากรทางทะเลในอ่าวไทยอธิปไตยไทยยกเลิก MOU 44 50-50 ไม่มี
โอ้โห
นะ แล้วเมื่อวานนี้ถูกนักข่าวถาม
ชัดเจน
การศึกษาเตรียมยกเลิก MOU
ค่ะ
44 นะเป็นยังไงบ้างล่าสุด
ท่านนายกคะเรื่องยกเลิก MOU 44 นี่มีกรอบเวลาไหมคะหลังจากที่รัฐบาลใหม่มาถึง
ก็ได้ ในที่ประชุมคณะมนตรีเมื่อวันซืนนี้ก็ได้ สั่งการให้ทั้งทางกระทรวงกลาโหมทั้งสมช.กระทรวงต่างประเทศได้ไป เร่งดำเนินการครับ จริงๆก็คือ มัน ไม่ต้องมีกรอบเวลาอะไรเพราะที่ผ่านมาก็มันไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้ว นะครับ ก็ถ้าเข้ามาแล้ว ดูตามกฎหมาย ถ้ารัฐบาลยกเลิกได้เลยรัฐบาลใหม่เข้ามาก็ยกเลิกเลย
ใช้อำนาจคณะรัฐมนตรีได้
ใช่ครับใช่ครับก็ น่าจะไม่ต้องถึงสภานะเพราะมันเป็นแค่ MOU นะ
ส่วน MOU 43 ล่ะคะท่านนายกที่ยัง
MOU 43 มันก็ยังดำเนินการอยู่ในส่วนที่มันเป็นประโยชน์กับประเทศไทย เราก็ปักปัน ดินแดนของเราไปนะครับ
MOU 44 ฮะยกเลิกแน่นอนแจ้งหน่วยงานต่างๆไปหมดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ขั้นตอนทางกฎหมายยังไงรวมไปถึง
อืม
เผื่อเกิดสถานการณ์อะไรหลังยกเลิกเราต้องพร้อมทั้งหมด
เพราะกัมพูชาไม่น่าจะยอม
ส่วน MOU 43 ล่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวลองฟังเพิ่มเติมทีนี้
มีความเป็นไปได้ไหมที่จะมีการปรับเนื้อหาของ MOU 43 มาคุยกันใหม่ในบางจุดที่ความเห็นไม่ตรงกันแล้ว
ก็รอให้มันมีการ พูดคุย ในเรื่องนี้กันได้กับอีกฝั่งก่อนตอนนี้เราถือว่า ใครอยู่ที่ไหนก็อยู่ตรงนั้น ใช่ไหม ใน ข้อตกลงบันทึกข้อตกลง เมื่อสิ้นเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เราเขียนไว้ชัดเจนว่า การ ดำเนินการก็คือใครอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นตอนนี้อยู่ในช่วงหยุดยิงชั่วคราวใครอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนั้นยังไม่เกี่ยวกับเขตแดน แต่เขตแดนก็คือ MOU 43 เขตแดนทางบก
ค่ะ
ถ้าได้คุยกันหลังจากนี้เราก็มีจุดยืนของเราอยู่แล้ว
อืม
สภาความมั่นคงก็เคยระบุเอาไว้ว่า1
ค่ะ
ต่อ 50,000 แผนที่นั้น
ค่ะ
ซึ่งก็คือแนวที่เรายึดคืนมาได้นั่นแหละ บางที่เราเกินด้วย
อืม
ใช่ไหมถ้าคุยก็ต้องคุยตรงนี้
ค่ะ
ถ้าไม่คุยก็ต้องปรับเนื้อหา
อืม
ถ้าไม่ปรับเนื้อหาก็อยู่กันอย่างนี้
ค่ะ
หรือถ้ากัมพูชาจะรบไทยเราก็พร้อม ได้สั่งให้กองทัพนะดำเนินการเต็มที่รักษาอธิปไตยความมั่นคงต้องเสริมอาวุธตามแผนกลาโหมทำรั้วดำเนินการได้เลย
ค่ะ
อันนี้คือจุดยืนชัดเจนแล้วถ้าเป็นรัฐบาลเต็มหลังจากนี้
อืม
ก็เดินหน้าต่อทันที ในโลกโซเชียลเนี่ยจึงมองว่าหลังเลือกตั้งแล้ว ต้องเดินไปสู่รัฐบาลใหม่
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีคนใหม่จะเป็นใครก็มาจากการยกมือของสส
อืม
แล้วผลการเลือกตั้งเท่าที่ปรากฏออกมา
ค่ะ
ขาดลอยไง
ค่ะ
ล่าสุดมีการประมวลเหตุผลนะ
อืม
ว่าทำไมนะ อนุทินถึงเหมาะเป็นนายก
ค่ะ
นะก็ตั้งแต่ การทำกิจกรรมส่วนตัวซึ่งมันสะท้อนถึงการมีจิตอาสาหัวใจติดปีก
อืมทำมานาน
ทำมาโอ้โหกี่เที่ยวบินนะ
ค่ะ
ทำมาตั้งกี่เที่ยวบิน
ค่ะ
แล้วปัจจุบันก็ยังทำอยู่
ยังทำต่อเนื่องค่ะ
นะ โดยไม่ได้เกี่ยวกับว่าสร้างภาพอะ
อืม
คือทำมานานมากอะ
ค่ะ
แล้วก็การ บริหาร
ผ่านมา
ราชการแผ่นดินผ่านมาหลายกระทรวงผ่านวิกฤตต่างๆ
ค่ะ
โควิดที่คนเอามาด้อยค่ากันนี่นะ
อืม
ไทยเราได้รับการยกย่องจากต่างประเทศนะติดอันดับโลกนะ
ค่ะ
เนี่ยแล้วก็การประสานกับกลุ่มการเมืองพรรคการเมืองต่างๆนะซึ่ง
<chuckles> ค่ะ
รับมือเสือสิงห์กระทิงแรดทางการเมืองได้อะ
เออ
นะ นี่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ในโลกความเป็นจริงมันต้องประสานไง
อืม
แล้วก็เรื่องธุรกิจก็บริหารธุรกิจเอกชนมาก่อนวันนี้ภาพแต่สมัยแบบ
<laughs>
เป็นนักธุรกิจอะ
เออใช่
ใช่ไหม คือเข้าใจภาคเอกชน
ค่ะ
นะแล้วก็ลงพื้นที่ตลอด
อืม
เวลามีปัญหาไปเร็วมากถ้าจำได้อย่างหาดใหญ่เนี่ยไปก่อนน้ำท่วมด้วยซ้ำแล้วไปเจอนายกย้ำไม่มีปัญหาครับนายกท้องถิ่นน่ะ
ไปเร็วมาก ไปหลายรอบด้วย อืม
แล้วก็ไปหลายรอบ
ค่ะ
เนี่ยขึ้นเหนือไปชายแดนที่เขารบกับพ่อค้ายาบ้า
อืม
ใช่ไหม น้ำท่วมเชียงรายก็ไปชายแดนไทยกัมพูชาไปหมดทั้งก่อนทั้งหลัง
ค่ะ ค่ะ
แล้วเข้าใจโครงสร้างพื้นฐานประเทศสถาบันหลักคืออะไรรากฐานของประเทศคืออะไร
ค่ะ
ภูมิใจในประเทศตัวเองไง
อืม
การตัดสินใจหลายเรื่อง
ค่ะ
เด็ดขาด
ค่ะ
นะแล้วพื้นฐานการศึกษาก็คือมาทางวิศวกร
อืม
นะ
ค่ะ
นี่ครับอันนี้คือโลกโซเชียลฮะ
ค่ะ
เริ่มย้อนไปดู
เหตุผล
คุณสมบัติประสบการณ์
อืม
นะว่าจะเป็นนายก แบบมีอำนาจเต็มเสียงข้างมาก4 ปีเนี่ย
ค่ะ
เห็นไหมพร้อมปรับแผนปรับตัวนะ
อืม
ตามสถานการณ์
ค่ะ
นะ นี่คือ คุณสมบัติต่างๆ
อื
เห็นไหมแล้วก็มีพรรคการเมืองที่แข็งแรงที่สำคัญ193 เสียง
ค่ะ
ในทางการเมืองของประเทศไทยไง แล้วก็มีมืออาชีพเข้ามาทำงานเพราะอะไรให้พื้นที่เขา
ให้เกียรติ
จริงใจกับเขา
อืม
อย่างที่ดร.เอกนิติพูดพอเสนอไปว่า เราทำนโยบายเราต้องทำได้จริงนะ
อืม
เขาก็ฟังแล้วก็จึงมีนโยบายออกมาใช้เงิน
อืม
140,000 ล้านน้อยกว่าพรรคอื่น คุณสุปจีก็เปิดเผยว่า มาทำงานด้วยก็เพราะว่าให้เกียรติ ให้พื้นที่ทำงานและอุดมการณ์เรื่องอธิปไตยไทยปกป้องเนี่ยเหมือนกัน แล้วก็ไม่ใช่พรรคเดียวที่ไปจีบคนแบบนี้มานะ
อืม
พรรคอื่นก็ไปจีบคุณสุปจีแต่เขาไม่ไป
อืม
เขามาพรรคนี้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคือ ภาวะความเป็นผู้นำแต่ทีนี้ก็อยู่ที่มือที่จะยกให้ในสภา
สำคัญ ค่ะ
เกินครึ่งหนึ่งหรือเปล่า
อืม
ตอนนี้ภูมิใจไทยมี 193ก็จึงต้องไปเจรจากับพรรคอื่นๆพรรคพลเอกรังสีบอกแล้วยกมือให้
ค่ะ ค่ะ
พรรคพลังประชารัฐบอกแล้ว ก็เหลือพรรคอื่นๆทีนี้ นี่ฮะ นี่คือโลกความเป็นจริงของการเมือง
ค่ะ
แล้วพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเมื่อวานนี้ที่แถลงพูดถึงจำนวนสสที่เพิ่มขึ้นเป็นประวัติการณ์ได้193คะแนนเพิ่มบัญชีรายชื่อเพิ่มเขตเพิ่มความเชื่อมั่นประชาชนมากขึ้น ต้องเร่งทำงานหนักเพื่อสร้างความมั่นใจกับคนไทยและพัฒนาประเทศ
ค่ะ
นี่ที่แถลงเมื่อวาน
ค่ะ
ผมขออนุญาตเชิญชวนคุณผู้ชมมาสมัครเป็น Top Fan Top Members กับพวกเราง่ายๆครับ ค่าสมัครสมาชิกปีหนึ่ง 5,000 บาท แต่คุณผู้ชมครับใน 5,000 บาทนี้ คุณผู้ชมได้ไปก่อนเลย กระเป๋าเดินทางมูลค่า 5,900 บาท แล้วก็บัตร Member Card ส่วนลด 20%เมื่อซื้อสินค้าของ Top News และส่วนลดอีก 10%เมื่อซื้อทัวร์ไปกับ Top News และนอกจากนั้นครับ เรายังมีการจับรางวัลอีกถึง 6 ครั้ง ทั้งหมดนี้ครับ ครบรอบ 5 ปีกับ Top News รางวัลกว่า 5 ล้านบาท ง่ายๆครับ โทรศัพท์มาเลย 024815677 หรือว่า Line @TopShopping นะครับ และพิเศษใครที่มาสมัคร member 2ใบเอาส่วนลดไปอีก 10%